สวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะครับผม อยู่กับผมนะครับ จ๊อดรถไถซิ่งนะครับ วันนี้ผมพามาชมวิธีการตัดใบข้าวนะครับ นี่คือข้าวที่มันงอกขึ้นมาเองนะครับ เราไม่ได้หว่านอะไรมันนะครับ เราต้องตัดนะครับ ตัดแต่งใบข้าว ตัดแล้วใส่ปุ๋ยครับผม ข้าวที่เกิดเองโดยไม่ใช่การหว่านนะครับ ตัดแล้วหว่านปุ๋ยนะครับ แจ๋วเลย ที่ดอกคือน้ำมันเบนซินเลยวะ น้ำมันอะไร น้ำมันอะไรนะ แบก น้ำมันอะไรนะ เบนซินนี่ 95 ไม่ ดูไปมันนั่นนะ ดูไปมันเหลืองๆ
มันแดงนะ
ฮะ
สีแดง
ทำไมดูในถัง เอาในถังหมดแล้วเนี่ยนะ ดูไปมันเป็นเบนซินเลย
95 มั้ง นี่นะ 95
ทำไมสีเหลืองเคยนี่ นี่เบนซิน เบนซินเลยนี่
อ๋อ นี่นะ
ของแพงเลยนี่ โอ้ เบนซินเด้นี่ ใช่ไหม โอ้ เบนซินเด้นี่ ใช่ไหม
ไม่รู้
แต่เบนซินกลิ่นไม่ค่อยเหม็นเด้ ใส่อีก
นะ
ใส่อีก ใส่อีก ให้มันคุ้มค่าไอ้สองทีอะ ถ้าเราใส่น้อย มันใส่สองทีเยอะปุ๊บ เครื่องมันนี่เลย มันจะวูบ
หญ้ามันเยอะอยู่
ก็ตายนี่แหละ หญ้ามันตาย
ตาย
ตาย ก็ใส่ปุ๋ย
เปิดน้ำใส่
น้ำมันอยู่แล้ว
ฮะ
ก็ใส่ปุ๋ยใบข้าวมันก็ขึ้นก่อนหญ้า ใส่เยอะเลยนี่ มันวูบไหม เอ๊ะ ใส่ขนาดนี้ทีแรก มาตัดอะ มันวูบอะไรไหม
วูบเลย
มันเยอะไง บางทีมันเยอะ ถ้าสองทีแน่นอนมันจะแง่งๆๆๆๆ ดิ เสียงมันจะสั่นแง่งๆๆ ถ้าสองทีเยอะเลย เสียงมันจะเดินนิ่มๆ มันจะดับอะ สตาร์ทแล้วเครื่องมันไม่ค่อยเดินนิ่มอะ แต่เดินเร็วๆ เลยตัดนี่ ตัดเดินเร็วๆ เลย ผ้ามันบาง เปิดก๊อกยัง เปิดเบาๆ พอ เร่งช่วยมันด้วยวะ เปิดก๊อกนิดนึง แม็ก เปิดก๊อกนิดนึง ข้างหลังอะ เปิดก๊อกนิดนึง เปิดก๊อกนิดนึง ยังไม่ได้เปิด <laughs> น้ำมันเคยลงเลยนะ เปิดก๊อกน้อยพอ เปิดสักครึ่งหนึ่งอะ นี่มันสั่น ยังไม่ได้เปิดเลย <laughs> เปิด ยังไม่ได้เปิดเลย เปิดสักนิดนึงอะ ก๊อกมันอะ ที่มันน้ำมัน นั่นนะ มันไม่ได้เปิด ไม่ใช่นี่นะ ซ้ำไม่ได้เปิด เออ มันจะดับด้วยเมื่อกี้ไหม มันไม่ลงอะ บ้านผมเขาเรียกข้าวเรือนะครับ ข้าวเรือ เรียกข้าวเรือ ที่อื่นเขาเรียกยังไงครับ เขาเรียกข้าวเรือหรือข้าวมันงอกเอง แต่สมัยก่อนก็ให้วัวให้ควายกินนะครับ ข้าวอย่างนี้ แต่สมัยนี้วัวควายลงมากินไม่ได้แล้ว ตัดใบแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ โอ้โห แจ๋วเลยครับ แตกกอเนี่ย อย่างใหญ่อะ แตกกอดีมากเลยครับ ข้าวแบบนี้ ถ้าเราตัดแล้วใส่ปุ๋ยเนี่ย ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะเหลือง เหลืองแอ้งแต้งเลยนะครับ ถ้าเราไม่ตัด จะเหลืองๆ ทำให้ข้าวไม่ค่อยได้ผลผลิตนะครับ ข้าวแบบนี้ต้องตัดออก แล้วก็ใส่ปุ๋ย โอ้โห บอกเลยว่าแตกกอดีมากเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจ๊อด รถไถซิ่งนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีครับผม